สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somchai DIY นะครับวิดีโอในสัปดาห์นี้เราจะมา ดัดแปลงปรับปรุงคอมพิวเตอร์กันนะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่นะครับนี่คือ ตัวนี้นะครับ MacBook Pro นะครับ มี DVD Drive นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ DVD Drive เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งในการแปลงนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเรียกว่า Second Hard Disk Caddy นะครับมันคือถาดแปลงช่อง DVD Drive นะครับโดยการที่จะมีช่องตรงนี้นะครับเพื่อให้ใส่ Harddisk เข้าไปนะครับถาดแปลง DVD อันนี้นะครับ ผมซื้อมาจาก เว็บไซต์ Lazada นะครับราคา 350 บาทนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมจะสั่งซื้อมาจะต้องเช็ครายละเอียดว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับสามารถใช้กับ tray รุ่นไหนนะครับเพราะว่า tray พวกนี้มันจะมีความหนาที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอันนี้หนา 9.5 มิลนะครับอันนี้ก็คือใช้กับ MacBook ได้นะครับเขาเขียนว่า for Mac ตรงนี้นะครับ ถาดแปลง DVD ตัวนี้นะครับ <laughs> มีไขควงให้มาด้วยนะครับนี่ฮะ เป็นไขควงขนาดเล็กนะครับซึ่งก็เราใช้เปิด สกรูตัวเล็กๆตรงนี้ได้พอดีเลยนะฮะ พอเปิดฝาหลังมานะครับท่านผู้ชมเราก็จะเห็นตรงนี้เป็น Harddisk นะครับซึ่ง เมื่อก่อนหน้าตาอย่างนี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้สาธิตการเปลี่ยนเป็น SSD นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือตัว DVD Drive ที่เราจะถอดออกนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอัปโหลดเรื่องของการเปลี่ยน SSD นะครับมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับได้กรุณาแนะนำ มานะครับเขียนในคอมเมนต์ว่า ควรจะปลด แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับเพราะว่า ไฟที่ต่อจากแบตเตอรี่เนี่ยมันก็วิ่งไปตามจุดต่างๆซึ่งเราไม่รู้ว่ามันไปจุดไหนบ้างนะครับเราอาจจะเผลอ เอาโลหะไขควงไปวางทับจุดไหนก็อาจจะช็อตได้เพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็ควรจะปลดแบตเตอรี่ออกก่อนก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่แนะนำ เข้ามานะครับวิธีการปลดแบตเตอรี่เราจะเห็นตรงนี้นะฮะเป็น connector นะครับหรือว่าเป็นขั้วต่อนะครับก็ให้ใช้ ปลายเล็บนะครับงัดขึ้นธรรมดาเบาๆนี่นะครับ งัดขึ้นแบบนี้นะฮะ ก็จะหลุดออกมานะครับ ก็ทำให้ตัดการเชื่อมต่อไฟจากแบตเตอรี่ที่จะเข้ามาสู่เมนบอร์ดนะครับเป็นการลดความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการเสียหายที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับในกรณีที่เราเผลอเอาโลหะไขควงอะไรไปวางหรือว่าแม้แต่มือเราไปสัมผัสก็ตามนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะต้องปลดสาย 3 เส้นตรงนี้นะครับเป็นสายแพรอันนี้สายแพร Harddisk นะครับนี่สายแพร ของ DVD Drive นะครับ ก็วิธีการปลดนะครับใช้ไขควงที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ มันมี ด้านหลังที่เป็นที่งัดอยู่นะครับสอดที่งัดด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเบาๆนะฮะก็จะหลุดนะครับนี่ฮะ นี่เช่นเดียวกันนะแล้วก็ดึงขึ้นเบาๆนะฮะ แค่จับขึ้นธรรมดานี่นะฮะ ก็เราต้องถอด สกรู2ตัวตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้สายอันนี้นะครับมันหลุดออกมา ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราดึงขึ้นเฉยๆโดยที่ไม่ปลดสกรูตรงนี้เนี่ยสายแพรชุดนี้จะช้ำนะครับ ก็ใช้ไขควงที่เขาให้มาด้วยนี่นะครับ มีสกรูเล็กๆอยู่ตรงนี้2ตัวนะครับ ผมปลด Harddisk ออกมาก่อนนะครับ ลำดับต่อมานะครับท่านผู้ชมครับเราจะต้องถอดสกรูตัวเล็กๆ3ตัวนะครับเพื่อจะเอาชุดของลำโพงกับพวก Wi-Fi ตรงนี้นะครับขยับออกไปนะครับ สกรูที่ว่าก็คือตรงนี้นะครับ1ตัว2ตัว3ตัวนะครับก็ใช้ไขควงที่เขาแถมมาเนี่ยนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องถอด ออกมาทั้งชุดนะครับ ชุด Wi-Fi กับชุดลำโพงนะครับเพียงแค่ ขยับให้เปิดพื้นที่ให้เราสามารถสอดไขควงไปนะครับท่านผู้ชมจะเห็นสกรูดำๆตัวเล็กที่อยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้ฮะ ตัวต่อมาที่ต้องถอดนะครับก็คือตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆสายแพรตรงส่วนท้ายนะครับ พอเราถอดสกรูนะครับครบ3ตัว1 2 3นะครับก็สามารถใช้มือนะครับ ยก ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วดึงออกมาข้างๆแบบนี้นะครับ หลุดออกมาแล้วนะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะใส่เทรเข้าไปนะครับเราจะต้องทำการย้าย สาย ที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นสายแพรเนี่ยมาเสียบในช่องนี้ก่อนนะครับแล้วก็ย้ายตัว bracket เป็นฉากอยู่ตรงนี้นะครับมาประกอบเข้ากับ ชุดนี้นะฮะ จากนั้นก็ย้ายแบร็กเก็ตตัวเล็กตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก่อนที่จะใส่ Harddisk ลงไปใน tray นะครับ ตัว tray ตัวนี้เขาล็อก Harddisk ตัวนี้ให้อยู่ได้ด้วยสกรูตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะล็อกเข้าไปในรูนี้นะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะใส่ Harddisk นะครับเราจะต้องถอยสกรูตัวนี้ออกก่อนนะครับโดยการใช้ไขควงและขัดไป ด้านหลังนี่นะฮะ ทั้งสองฝั่งนะฮะฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับจากนั้นก็นำ Harddisk นะครับ กด ลงไปนะครับแล้วก็ดันเพื่อให้ ตรงด้านนี้มันเสียบกันพอดีนะฮะ นี่ครับแล้วกดลงไป ทำการล็อก Harddisk นะครับด้วยการขันสกรูตัวนี้นะครับ สกรูตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งรูของ Harddisk ที่อยู่ด้านข้างนะครับ พอตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าพวกนี้มันเป็นอลูมิเนียมบางๆเท่านั้นเองฮะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีรูอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูแล้วก็เรียบร้อยแน่นหนาดีนะครับ ก็ประกอบกลับที่เดิมนะครับ นี่ครับ ต่อสาย ไฟนะครับ ต้อง เอาละครับ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่า เครื่องจะเห็นไหมครับว่ามันมี Harddisk อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเห็นหรือเปล่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ Disk Utility นะครับ เพื่อที่จะไปจัดการในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการ format นี่นะฮะ พอเปิด Disk Utility ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็น มี Harddisk อยู่ 2 ตัวนะครับ แต่ว่ามันชื่อเหมือนกันนะฮะชื่อ Macintosh เพราะว่า Harddisk ตัวนี้ก็คือเกิดจากการโคลน ตัวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อเหมือนกัน แต่ว่าเราจะรู้ว่า อันที่ใส่เนี่ยคือตัวไหนก็คลิกดู ทีนี้มันจะขึ้นรายละเอียดตรงนี้นะฮะว่าที่เราคลิกมันคือตัวไหนนะครับ ตัวนี้เขียนว่า 498.88 ก็คือ 500 กิก นั่นก็คือเป็น Harddisk นะครับที่เพิ่งใส่เข้าไปนะครับ แสดงว่ามันเจอกันแล้วนะฮะ เห็นแล้ว เราต้องเลือกให้ถูกตัวนะครับท่านผู้ชมครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นSSD Samsung 850 Evo นะครับ ห้ามไป format หรือว่าไปลบตัวนั้นนะครับ ก็ผมเลือกตัว นี่นะฮะ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ไปเลือก erase นะครับ ผมไปคลิกที่ erase แล้วก็เลือกที่ Mac OS Extended Journal ผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น Data Storage โอเค Data Storage นะครับ และก็ทำการ คลิก erase อีกทีนะครับ นี่จะใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ เมื่อทำการล้างข้อมูลเรียบร้อย เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ Macintosh 250 กิกนี่คือตัวบูตเครื่อง เป็นส่วนที่เก็บโปรแกรม ส่วนตัวนี้ 500 กิก ชื่อว่า Data Storage อันนี้คือตัวที่เพิ่งใส่เข้าไปเพื่อที่จะไว้เก็บข้อมูลสำรองข้อมูลหรือว่าเก็บไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพนิ่งต่างๆนะครับ ก็สรุปนะครับก็ตอนนี้ได้มาเพิ่มมา 500 กิก ส่วนตัวนี้นะครับที่เราเพิ่งถอดมานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ ให้เป็น external DVD drive นะครับ แต่ว่าเราจะต้องซื้อสายที่จะแปลงหัวตรงนี้นะฮะขั้วเสียบเนี่ยเพื่อที่จะใช้เป็น USB นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หาสั่งซื้อได้ตามใน Lazada นะครับ ก็คือเสียบตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็ปลายด้านนี้นะครับ ก็เป็นไปเสียบที่ช่อง USB เราก็จะได้external DVD นะครับ เพราะว่านานๆใช้ทีฮะตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้เป็นลักษณะนี้ได้นะครับแทนที่จะทิ้งไปเฉยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกับ Somchai DIY กับวิดีโอที่ท่านสามารถทำเองได้แบบนี้นะครับ ทุกๆวันเสาร์ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์สำหรับท่านที่เพิ่งเปิดมาเจอเป็นครั้งแรกนะครับ คลิก Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ